คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับ ที่คำสั้นๆก็สามารถหยุดคุณได้ กลัวคำสั้นๆที่หยุดใครหลายคนมาแล้ว ความกลัวนะครับ เป็นด่านแรกของเราที่เราต้องเจอ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไรในชีวิตก็ตาม สิ่งแรก ที่เข้ามาหาเราก็คือความกลัว เราจะทำอะไรใหม่ๆ เราจะเริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอยู่ที่ความกลัวครับ กลัวทำไม่ได้ กลัวทำออกมาไม่ดี กลัวทำออกมา ไม่มี คนสนใจใช่ไหมครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่ มีความกลัวเข้ามาในจิตใจ ความกลัวในที่นี้ ก็เกิดมาจากความคิด การจินตนาการของเราทั้งสิ้น ความกลัวจะทำให้เราไม่พัฒนา ความกลัว จะทำให้เราไม่ก้าวไปไหน ถ้าเรายังก้าวข้ามความกลัวไม่ได้ ชีวิตของเราก็จะอยู่กับที่ ยกตัวอย่างตัวผมเองนะครับ เมื่อก่อนกลัว การทำคลิปวิดีโอแบบนี้ ความกลัวในจินตนาการของผมก็คือ กลัวทำคลิปวิดีโอออกมาแล้ว กลัวทำออกมาดูไม่ดี กลัวคนอื่นนินทา กลัวคนอื่นว่านั่นคือความกลัวที่ผมเคยเจอมา นั่นคือจินตนาการของผมทั้งสิ้น แต่ เราจะหยุดความกลัวได้ง่ายนิดเดียวครับ คืออะไร คือการลงมือทำ เมื่อผมได้ทำคลิปวิดีโอออกมาแล้ว ความคิดที่ว่าจะมีคนนินทา ความคิด ที่ว่าจะมีคนไม่เห็นด้วย แน่นอนครับ ทำคลิปวิดีโอออกมาอาจจะมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา แต่ ให้เราจงจำไว้ครับว่า เราก็ไม่ใช่ดาราฮอลลีวูด เราไม่สามารถ ที่จะสนใจคำพูดของคนทั้งโลกได้ ขอแค่เรา ทำวันนี้เราคิดว่าสิ่งที่เราทำ มันพัฒนาชีวิตเราให้ดีขึ้นได้ ขอให้คิดแค่ว่าสิ่งที่เราทำมันพัฒนาให้ความคิดของเราดีขึ้นได้ และที่สำคัญนะครับ ขอให้เราคิดไว้ว่าสิ่งที่เราทำ จะให้ความรู้ ให้กำลังใจ กับคนอื่นได้ แค่นี้เราก็ไม่กลัวที่จะทำอะไรใหม่ๆ เหมือนกับผมในตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปกับผมอาร์ม พรพิพัฒน์ สวัสดีครับ